มือซ้ายให้โชคเอาความคืบหน้าของการก่อสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ ที่วัดทุ่งรี ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มาแจ้งให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันได้รับทราบนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างลุล่วงไปราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ บันไดทางขึ้นพร้อมรองรับการเดินขึ้นไปสักการะกราบไหว้บูชาองค์สมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ แต่ ยังเหลือห้องด้านล่างนะครับ ห้องใต้ฐานองค์พระเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับ ยังขาดการติดตั้งกระจกเพื่อบังแดดบังฝนนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยในจุดนี้ และการเก็บรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกภายในตัวอาคารใต้ฐานองค์พระเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ท่านพอมีกำลังทรัพย์ คนละห้าบาทสิบบาท ก็โปรดช่วยบริจาคร่วมสร้างบุญค้ำจุนศาสนาไปด้วยกันนะครับ
พระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้ หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือโอนเข้าหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีได้โดยตรงเลยนะครับ มีคณะกรรมการหลายฝ่ายในการบริหารจัดการเงินในการสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ผลบุญนี้ที่ท่านสร้างขอให้เข้าถึงท่านและครอบครัวตรงๆ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน หกแปด ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือนให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้ผมจังหน่อยเด้อพี่น้องครับ เห็นโฆษณาอย่ากดข้ามเด้อครับ ดูให้ผมสักนิดนึงก็แล้วกัน แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ ให้ครบ สองหมื่น ซับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยดูโฆษณาให้ผมกดไลค์กดแชร์ให้ผม แล้วกดติดตามให้ผมนะครับ เดี๋ยวเราเช็คผลลาวพัฒนาวันพุธก่อนนะฮะ ลาวพัฒนาวันพุธที่สิบกันยายนหกแปด เลขเด่นสีแดงครับเก้าแปดเจ็ด เอามาจับคู่กับเลขประกบสีน้ำเงินศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า ผลสรุปลาวพัฒนาออกเจ็ดศูนย์เก้าล่างหนึ่งเจ็ด เอาเลขเด่นก่อนเด่นเก้าแปดเจ็ดสีแดงเนี่ย มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เก้าเนี่ยมาบน เจ็ดนี่มาล่าง แล้วก็จับคู่กันมาเข้าศูนย์เก้าบนเต็มเต็มแล้วก็เข้าหนึ่งเจ็ดล่างเต็มเต็มนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับวันพุธที่ผ่านมา จัดชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับ เจ็ดเนี่ยจัดเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เข้าตัวเจาะเจ็ดหนึ่งล่างเต็มๆนะครับแล้วก็ เก้าเนี่ย จัดเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าขีดเส้นใต้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เข้าตัวเจาะเก้าศูนย์บนขีดเส้นใต้เก้าศูนย์บนเต็มๆนะครับเจาะแตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะ เจาะแตกทั้งบนทั้งล่างเลยก็ยินดีด้วยนะครับท่านที่เข้ามาดูมาชมแล้วก็เอาไปใช้งานมีทรัพย์รับโชคได้ทั้งสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะครับ มีทรัพย์รับโชคกันแล้วก็หากพอมีงบเหลือก็ช่วยสนับสนุน ช่วยสนับสนุนร่วมสมทบทุนสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ที่วัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมวัดพระอาจารย์ผมกันสักนิดนึงนะครับห้าบาทสิบบาทก็ยังดีทำบุญอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนเด้อพี่น้องครับ ท่านสละสักห้าบาทสิบบาทก็ยังดีนะครับ จะสแกน คิว อาร์ Code หรือโอนเข้าหมายเลขบัญชีวัดทุ่งรีได้โดยตรงนะครับ เงินที่ท่านร่วมสมทบทุนค้ำจุนศาสนาสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่เนี่ยโอนเข้าไปแล้วเนี่ยถึงวัดตรงๆนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการ ที่บริหารจัดการเรื่องเงินเนี่ยถึง สี่ห้า ท่านนะครับเพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านอนุโมทนาบุญไปเนี่ยได้สร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านทำบุญไปผลบุญนี้จะหนุนให้ท่านมีโชครางวัลใหญ่ๆมากกว่าเดิมนะครับผมมั่นใจแบบนั้นนะ หากท่านมีงบเหลือก็อย่าลืมสมทบทุนสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ที่วัดพระอาจารย์ผมด้วยนะครับ และท่านใดนะครับที่อยากจะได้แนวทางตัวเลขเน้นๆน้อยชุดอยากให้ผมจัดให้ท่านคิดว่าหากท่านคิดว่าผมมีความสามารถตรงนั้นนะครับมีความสามารถพอที่จะจัดแนวทางตัวเลขเน้นๆน้อยชุดให้ท่านมีทรัพย์รับโชคได้ท่านก็ได้โปรดช่วยสนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอมที่ผมไหว้พ่อแก่มากันแล้วกันนะครับ ท่านสนับสนุนมา ส สองร้อยห้าสิบ บาท ผมก็จะจัดแนวทางตัวเลขเน้นๆน้อยชุดทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ย ให้ท่านไปพิจารณาดู สี่สิบห้า วันเต็มๆเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยจัดให้ สี่สิบห้า วันเต็มๆ เดี๋ยวให้ดูแนวทางฮานอยก่อนนะครับฮานอยวันที่สิบ วันพุธที่สิบ ให้รูดเก้ากับสี่นะครับเจาะเก้าสาม เก้าหก เก้าแปดกัน สี่สาม สี่หก สี่แปด ผลสรุปฮานอยปกติออกสอง สาม หนึ่งล่างสี่แปดเข้าตัวกันสี่แปดล่างตรงๆนะครับอันนี้เข้าตรงๆเลย ได้ฮานอย รอบปกติแล้วก็ตามต่อด้วยลาวพัฒนาครับ วันพุธที่สิบลาวพัฒนาเนี่ยผมให้รูดเจ็ด รองแปดผมมั่นใจว่าเจ็ดมายังไงเจ็ดต้องมาครับเจาะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ผลสรุปลาวพัฒนาออกเจ็ดศูนย์เก้าล่างหนึ่งเจ็ดเข้าตัวเจาะหนึ่งเจ็ดล่างเต็มเต็มเลยนะครับน้อยชุดเข้าตัวเจาะเต็มเต็ม ส่วนชุดใหญ่ก็มีศูนย์เก้าบนตรงๆนะครับ นี่คือแนวทางตัวเลขทั้งฮานอยลาวพัฒนาที่ผมจัดให้เน้นให้สำหรับท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอมที่ไหว้พ่อแก่นะครับ ท่านสนับสนุนมาสองร้อยห้าสิบบาทผมก็จะจัดแบบนี้เน้นๆให้น้อยชุดสี่สิบห้าวันเต็มๆนะทั้งฮานอย ลาวพัฒนาส่วนเลขรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นเลขพระอาจารย์ผมครับมามายังไงงวดนี้ก็มาผมเห็นแนวทางตัวเลขแล้ว หากท่านสนใจอยากได้แนวทางตัวเลขเน้นๆน้อยชุดนะครับก็สนับสนุนมาสองร้อยห้าสิบบาทผมจัดให้สี่สิบห้าวัน ฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทย ทักมาตามเบอร์ไลน์นี้นะครับไลน์ส่วนตัวด้วยพี่น้องไม่มีกลุ่มไม่มีเว็บหวยอะไรใดๆทั้งสิ้นไลน์ส่วนตัวนี้เอาไว้ส่งแนวทางตัวเลขให้กันและกันสำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขเหมือนผมเท่านั้นนะครับส่วนท่านใดไม่สนับสนุนก็ไม่ต้องทักไลน์มานะครับท่านดูในช่องมือซ้ายให้โชคก็พอเพราะว่าผมลงแนวทางหวยลาวให้พิจารณาเนี่ยจันทร์พุธศุกร์อยู่แล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากได้เน้นๆน้อยชุดก็ทักมาตามเบอร์ไลน์นี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทจัดแนวทางตัวเลขให้สี่สิบห้าวันฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยครับ มาดูแนวทางตัวเลขวันนี้ต่อเลยนะครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาวันศุกร์ที่สิบสองกันยายนหกแปดนะครับ เด่นสีแดงครับแปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดห้าต้องมีต้องมานะครับต้องมีต้องมาไม่บนก็ล่างอย่างน้อยตัวถึงสองตัวแปดเจ็ดห้า จัดชุดกันเหนียวครับแปดเจ็ด แปดห้าและ เจ็ดห้า สีน้ำเงินครับเลขประกบศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้า เอามาจับคู่กับเลขเด่นสีแดงแปดเจ็ดห้าจับคู่เลขประกบสีน้ำเงินศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้า จัดออกมาเป็นชุดสองตัวบนสองตัวล่างแบบนี้นะครับ เด่นแปดนะครับเด่นแปดก็จะได้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปด หก แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดเก้า เน้น แปดศูนย์ เน้น แปดสอง เน้น แปดเก้า เด่นเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดก็จะได้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า เน้น เน้นเจ็ด ศูนย์ เน้นเจ็ด สอง เน้นเจ็ด เก้า เด่นห้านะครับเด่นห้าก็จะได้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า เน้น ห้าศูนย์เน้น ห้าสองเน้น ห้าเก้า สามตัวสองชุดนะครับสามตัวสองชุด แปด ห้าศูนย์ และ เก้าเจ็ดสอง พิจารณาดูนะครับแนวทางตัวเลขที่ผมนำเสนอให้ท่านได้ดูได้ชมกันท่านดูแล้วเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับโดนใจท่านไหมถูกใจท่านหรือเปล่าชอบก็เอาไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วไม่น่าจะมาก็มองข้ามเพราะว่าทุกตัวเลขที่ผมนำเสนอเกิดมาจากการคำนวณด้วยสูตรและสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นเอง ผมมั่นใจว่าดีชัวร์ใช่แล้วก็นำเสนอท่านได้พิจารณาให้ท่านได้ตัดสินใจอีกทีเพราะว่าผมก็ไม่ทราบว่าผลรางวัลล่วงหน้าจะออกอะไรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ อย่าเจ็บประจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ